นายกนะครับก็พูดถึงเรื่องที่กกต.ครับพิจารณาคำร้องยุบเพื่อไทยกับหกพรรคร่วมรัฐบาลเดิม <coughs> บอกกรณีที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรครอบงำแล้วก็ชี้นำพรรคนะครับนายกบอกไม่กังวล ส่วนอีกท่านหนึ่งครับคุณชูศักดิ์ศิรินิลนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วก็ฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลก็เป็นมือกฎหมายด้วยนะครับก็พูดถึงเรื่องที่คุณเรืองไกรไปร้องกกต.ให้ตรวจสอบนายกในฐานะนายกกับหัวหน้าพรรคยอมให้คุณทักษิณเนี่ยครอบงำชี้นำกิจกรรมของพรรคคุณชูศักดิ์บอกเป็นเรื่องเก่าอย่าไปติดกับอะไรให้มากมายเคยชี้แจงไปแล้วชี้แจงมาตลอดว่าเรื่องนี้เป็นมายังไงกฎหมายมายังไงก็ว่ากันไปท้ายที่สุดถ้าเขาเห็นว่าเป็นยังไงก็ต้องส่งคำร้องมาเราก็ชี้แจงกันไปซึ่งก็บอกว่าไม่ใช่ครอบงำก็เท่านั้นเองนะฮะ
ท่านท่านนายกคะเรื่องกกตค่ะกกต เพื่อไทยกังวลไหมคะเพราะว่ามีคำร้องอย่างเงี้ยออกมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
กฎหมายปัจจุบันมันก็มีอยู่แล้ว ก็แน่นอนนะฮะแน่นอน <laughs> ก็ดูกัน เพราะว่ามันมากมายก่ายกองแล้วมัน มันกลายเป็นประเด็นที่น่าเบื่อหน่ายของสังคม เหมือนกับที่ผมเคยพูดอะมันเดินหน้ากันไปไม่ได้สักทีมาหยุดอยู่กับเรื่องอะไรไม่เป็นเรื่องเหล่านี้ เราจะใช้เวลาบริหารประเทศกันบ้างก็ก็มา มาจมปลักกันอยู่แบบเนี้ยคืออย่างนี้ครอบงำเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องแทรกแซงสั่งการ จนคณะกรรมการบริหาร จนบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยสมาชิกเนี่ย ไม่มีอิสระ ในการบริหารผมก็บอกไปแล้วว่าใครมาสั่งการอะไรอะ ตอนเย็นมีมติแบบนี้ พูดกันแบบนี้เช้าเราก็บอกไม่ใช่ เราเห็นอย่างนี้มันก็ชัดเจนอย่างเงี้ย
อืมฮะก็ คือสุดท้ายจะฟ้องกลับไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีการพูดอยู่หลายครั้งว่านักร้องบางทีก็ร้องกันเลอะเทอะนะเคยมีคนรัฐบาลบอกมันเยอะไปเลอะเทอะไปเนี่ยนะครับจะฟ้องกลับหรือเปล่าคุณชูศักดิ์บอกว่าต้องดูครับว่าท้ายที่สุดองค์กรอิสระจะว่ายังไงส่วนคำร้องหลายๆคำร้องเนี่ยมันไม่น่าถึงกับจะยุบพรรคไหมคุณชูศักดิ์บอกไม่เกี่ยวหรอกครอบงำมันต้องแทรกแซงสั่งการสิจนคณะกรรมการบริหารคนที่เกี่ยวข้องไม่มีอิสระในการบริหารก็บอกไปแล้วใครมาสั่งการอะไรตอนเย็นมีมติแบบนี้พูดกันแบบนี้เช้าเราก็บอกไม่ใช่ก็เห็นกันอยู่มันก็ชัดเจน
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะตอนนั้นมันออกอีกแบบหนึ่งตอนที่มีข่าวมาช่วงก่อนที่นายกอุ๊งอิ๊งอะนะเป็นชื่อคุณชัยเกษมมาก่อน
อืม ค่ะ เอ่ออันนี้
สุดท้ายเป็นชื่อคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคุณชูศักดิ์ก็บอกก็ไม่เห็นเหมือนที่ที่มีข่าวมาเลย
ค่ะอันนี้ก็โดนทุกพรรคเลยยกเว้นพรรคประชาธิปัตย์นะเพราะว่าตอนนั้นพรรคประชาธิปัตย์เขายังไม่ได้ร่วมรัฐบาลใช่ไหมแต่ว่า
ฮะ ครับ
ทุกพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็คือแบบโดนหมดทุกพรรคเลยอันนี้ก็ต้องรอดูค่ะเพราะว่า รับคำร้องแล้วจะยังไงต่อนะคะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบศึกษาข้อเท็จจริง ส่วนค่ำวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ต้องติดตามนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นวงดินเนอร์ของพรรคร่วมรัฐบาล โดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพ คุณภูมิธรรมบอกเลยว่า โอ้ยนี่มันวงดินเนอร์ วงกินข้าวนะ ไม่ใช่วงที่จะมาเคาะพรบนิรโทษกรรม คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วก็เป็นแกนนำพรรคเพื่อไทยด้วย ก็บอกเลยว่าการรับประทานอาหารมื้อค่ำในวันนี้ของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะคะ เป็นครั้งแรกตั้งแต่คุณแพทองธารเข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็จะถือโอกาสพูดคุยกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์เป็นเรื่องหลักเลย นอกจากนั้นก็คงอยากจะฟังความเห็นจากหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล ว่าเมื่อมาบริหารร่วมกันแล้ว มีอะไรที่เป็นข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะในการปรับปรุงแก้ไข ส่วนในวงรับประทานอาหารเนี่ยนักข่าวก็ถามบอกว่ามานั่งรวมกันขนาดนี้จะหารือถึงแนวทางการร่างพรบนิรโทษกรรมหรือเปล่า เพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังมีความเห็นต่างจากพรรคเพื่อไทยอยู่นะ คุณภูมิธรรมบอกว่าก็แล้วแต่พรรคร่วมว่าเขาจะยกเรื่องนี้ขึ้นมาคุยหรือเปล่า เพราะว่าปกติเรื่องนี้ไม่ได้หารือกันในเวที ก็ช่างให้ใช้เวลานั่งคุยกันในวงแบบนี้มันก็อาจจะมีบ้างนะคะ